ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าหลินพาเที่ยวนะ แต่เป็นภาพเก่าที่ไปเที่ยวตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนโควิดเนาะ ช่วงนั้นก็ไปถึงมันดาวีรีสอร์ทกระบี่กันเลย ที่นี่เขาจะจัดเป็นแบบเหมือนทัวร์แล้วเราก็จองผ่านทีวี ช่วงนั้นมันไม่มีหลานก็ไปกันเองได้จอง สองที่ที่ละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่พักดีมาก รีสอร์ทเขาแต่มันไกลนะคะ ไกลแต่เขามีรถมารับถึงสนามบินเลย แต่ตั๋วเครื่องบินเราต้องจัดการเอง จองให้ตรงกันให้มัน match กัน มีเรือพาไปดูทะเลแหวกไปดำน้ำด้วย ก็คือเขาตั้งคอนเซปต์ว่าคนกระบี่พาเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวกันนะ ที่ประทับใจก็คือเจ้าของทัวร์เนี่ยเขาก็เป็นคนกระบี่ตั้งแต่ดั้งแต่เดิม เป็นคนจีนเชื้อสายจีน ชีวิตเขาก็ลำบาก เขาก็จะเขียนเป็นหนังสือไว้ในห้องพักเราเอามาอ่านได้เลยนะ เขาเป็นจิตเมตตาน่ะ เขาจัดทัวร์ราคาไม่แพง เพื่อจะกระจายอาชีพให้คนในพื้นที่ด้วย ชาวบ้านที่มาทำงานกับเขาก็จะมีความรักและก็ผูกพัน ก็ทำงานกันดีอะค่ะ ชาวบ้านก็ให้คำแนะนำ พาเราเที่ยวจริงใจมากเลยนะคะ สนใจก็ติดต่อนะ ชอบมากเลยค่ะ บ๊ายบาย